สวัสดีครับวันนี้จะมาการทำการพากย์เสียงนะครับสามสองหนึ่งเริ่มของช่อง Animator Animator วี เอส Animation นะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือ Animation Animation ภาษาไมครับนะครับ มาดูเหตุการณ์หลังจากนี้กันนะครับสามพร้อมนะสามสองหนึ่ง สองพันสิบผู้ยี่ยันแหละจัดการไปเลยอะไรวะทุกคนนี้เลยว่า อู้ยันเลยอะไรจัดการไปเลยนั่นแหละเอื้อนแหละเก่งมากโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวเปื้อนไปเลยโอ้ย โอ้ยเอ้ยบล็อกไร้สาระว่ะเฮ้ยนายนาย โอ้นาย นายนี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นี่มันโลกแห่ง Minecraft เอ้ยงั้นเรามาทำลายโลก Minecraft กันต่อไอ้นี่โอ้ เออเนี่ยทำลายทำลายโลก Minecraft ทำลายโลก Minecraft ว้าวก็ตาย โอ้ซอมบี้โอ้ เฮ้ยแกะสบายจังเลยเฮ้ยเอา เฮ้ย yes เฮ้ยเก่งมากเลยแต่ว่ามันยังไม่ครบฮะต้องทำให้มันหนักกว่านี้เอ้ย ดูนะ เฮ้ยนี่เรามีช่องของด้วยเหรอ เฮ้ย ยังเจ๋งอ่ะเฮ้ยมีเฮ้ยบล็อกได้ไงเนี่ยเออมันคืออะไรวะเฮ้ยมันเจ๋งเฮ้ยวางได้ด้วย อู้วางได้ด้วยอ่ะ ลองเก็บดิ ฮึบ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 เจ็บฮึบฮึบฮึบ อุ้ย ยังเจ๋งอ่ะ เฮ้ยนายนายนายเล่นเกมไหมดูมันโคตรเจ๋งอ่ะสร้างด้วย เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยโอ้โหนายเอ้ยอย่าทำไร อย่า อย่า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 เออทำไรเลย เฮ้ยไม่เล่นก็เรื่องของมันแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยทำไมไอ้ดำมันไม่มาด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จ้า วะดา วะดาจ้า บ้า โอ้ยโอ้ยร่อนร่อน เฮ้ยแต่เราก็ไฟนี่เหมือนกันนี่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโลกมันดูแบบ มันดูเหมาะสำหรับชื่อ The Dark Lord เหมือนกันนะเนี่ย เหมาะสำหรับชื่อฉันเป๊ะเลย โอ้ยอะไรวะ เฮ้ยแก๊สบ้านี่ แกเจอ ได้แกเจอ ข้าวเสียงอยู่ อาจารย์นั่นแหละอืม เกลือเดือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 นั่นแหละถอยถอยเออนั่นแหละอืมสู้ฉันไม่รอดหรอกฉันโหดมากอู้แกะน้ำด้วยอู้แกะได้แต่ละวะ เฮ้ยสร้างบ้านดีกว่า เฮ้ย บ้านยังสวย เฮ้ย เฮ้ย creeper บ้า เฮ้ย เฮ้ย มีมอน มีสัตว์ประหลาดด้วย อุ้ย เจ็บ มี damage ด้วย เอ้ย ว่าไง ไอไก่ ใช้ไฟในการ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เพชรนั่นเหรอ เออ บินไปเรื่อยๆ อู้หุ้ย ไปเลย สนุกจังเลย ยำยำยำ อิ่มจัง ไหว ต่อต้นไม้ ไม้ ต่อต้นไม้ ปึ๊บ โอเค วู้ เฮ้ย สบายจัง เฮ้ย เป็นโลกแห่งความสุข ฉันชอบโลกนี้จัง ที่เหลือก็แค่นั่งรอให้พระอาทิตย์ตกดิน โอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย นายดู ฉันได้ดาบมาเพียบเลย เฮ้ย เอาดาบมาจากไหน มาจากโลก กลับเถอะ เฮ้ย ต้องกลับจากโลกนี้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ย โลกนี้มันสนุกนะ ไป เร็ว ไปต่อ ไปยืดเส้นยืดสายต่อ โอ้ จะไปดีไหมนะ แต่เรารักโลกนี้มากเลยนะ เฮ้ย เอาบล็อกไปด้วยดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหรือพากย์เสียงอะไรต่อไปนะครับ ลืมกดไลค์นะครับ คือคือจะมีบางช็อตที่ผม shot feel นะครับ เพราะว่าตะกี้ผมคุยคุยงานนิดนึงก็ อ่าอาจจะได้ยินเสียงผมเด็กนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า พอดีว่าผมรู้สึก อืมรู้สึกว่าเป็นไข้นะครับมันจะเป็นน้ำมูกเยอะหน่อย แล้วก็บ๊ายบาย คอมเมนต์บอกด้วย